ก็ มาอวดนะมาอวดดอกไม้หน่อยมาอวดดอกไม้หน่อย อยากอวดนะแหมอวดทั้งวันเลยวันนี้ไม่รู้ทำไมเมียบอกนะ ต้นนี่ ดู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 สายพันธุ์ดูสายพันธุ์เป็นไง เป็นไงโอ้โหพี่น้องดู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  ดูความสวยโอ้โหต้นเดียวนะฮะต้นเดียวสูงประมาณสัก40เซนนะ40เซนโดยประมาณนะ เป็นไง เดี๋ยวขออนุญาตนับก่อนตื่นเต้น1 2นะ3 4 5 6 7 8 9โอ้ยเลขสวยงวดนี้9มาอีกแล้ว นะ <laughs> ไม่ซื้อหวยไม่ซื้อหวย1 2 3 4 5 6 7 8 9นะ9ไปชมไปชมดอก นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไงธรรมชาติอุ้ย มีตั๊กแตนมวยด้วย นี่ไหนลองบอกดิเจ๊แตงนอนท่าไหน นี่ ไหนทำดิทำดิเจ๊แตงนอนท่าไหนไหนลองทำท่าดิ นะนี่ตั๊กแตนมวยด้วยนะฮะ ยังไงครับสวยโอ้โหสวยมากนะสวยมาก ต้นไม่ใหญ่นะต้นไม่ใหญ่นะต้นไม่ใหญ่มากต้นเล็กๆนะฮะแต่ว่าดูดอกนะครับ นะแล้วนี่ครับน้องเล็กน้องเล็กนะต้นนี้30เซนนะต้นเล็ก30เซนเล็กกว่าตะเกียบอีกนะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้านี่นะสวยนะครับเดี๋ยวเรามีก้านะเรามีก้าจำหน่าย นะเรามีก้าจำหน่ายนะเดี๋ยวพาไปชมกล้าที่พร้อมจะจำหน่ายกันเลยครับ เนี่ยฮะกล้า นะเพาะกล้ากันอย่างดีนะพร้อมที่จะจำหน่ายนะครับต้นละ20บาทนะเป็นกล้าต้นทานตะวันนะอันนี้เป็นกล้าแม่พันธุ์นะแม่พันธุ์ดอกทานตะวันดอกใหญ่ นะคนละพันธุ์กับอันที่ให้รีวิวไปเมื่อกี้นะครับแต่ความสวยคงนะไม่น้อยหน้ากันแน่นอนนะ กล้วยสวยนะกล้าสวยมากเลยนะสวย นะเพื่อนๆดูนะครับใส่ดินอย่างดีนะ ดินอย่างดีนะครับมีใบก้ามปูนะเป็นดินปลูกนะจากฟาร์มผมเลยนะฮะ นี่นะครับต้นอุดมสมบูรณ์นะลำต้นตรงมากนะครับต้นอุดมสมบูรณ์นะลำต้นตรง นะครับก้าละ20บาทนะอาทิตย์หน้ารับได้เลยนะรับประกันความสวยนะครับเพื่อนๆว่าดอกจะสวยงามมากเลยนะเดี๋ยวผมจะมีดามไม้อย่างนี้ไปให้นะเพราะว่าความสูงนะอาทิตย์หน้าก็น่าจะประมาณนี้นะประมาณ20เซนเดี๋ยวผมจะดามไม้ให้ทุกต้นเลยครับดามไม้เพื่อให้สวยงามนะดามไม้เพื่อให้สวยงามเพื่อที่ว่าจะเอาไปขนส่งไปเนี่ยไปปลูกที่บ้านเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่มีคดนะต้นแข็งแรงมากเลยนะครับสวยงามมากนะฮะต้นละ20บาทนะครับ นี่นะฮะ ดูความสวยนะครับดูความสวยของลำต้นนะ อุดมสมบูรณ์นะครับนะรัดแล้วนะฮะรัดแล้วลากเดินนะฮะรัดแล้วลากเดินนะ ครับผักบุ้งนะต้นเดียวต้นเดียวเลยนะผักบุ้งนะแม่ มาม่าถ้วยหนึ่งแล้วเนี่ยเพื่อนๆเนาะมาม่าถ้วยหนึ่งแล้วเพื่อนๆนะมาม่าถ้วยหนึ่งแล้วนะฮะมาม่าถ้วยหนึ่งแล้วนะฮะนะครับดินงามดีจริงๆนะครับดินงามดีงามดีมากนะฮะบอกเลยนะโม้เลยว่าดินดีมาก นะครับ สนใจนะครับบอกได้เลยนะต้นกล้าอ่อนทานตะวันอันนี้เป็นกล้าพันธุ์แม่ดอกนะกล้าพันธุ์แม่ดอกทานตะวันนะเป็นพันธุ์ที่ว่าสำหรับชมดอกอย่างเดียวนะสั่งมาจากฟาร์มนะครับไม่ได้เก็บเม็ดที่เหลือจากเพาะต้นกินนะคนละพันธุ์กันนะบอกเลย นี่นะฮะดูลำต้นนะครับตรงนะแข็งแรงนะดูนี่เป็นไงบางต้นได้2อันด้วยนะ นี่นะฮะสวยงามนะครับ อันนี้ทำไมแห้งแล้งขนาดนี้นะเดี๋ยวให้น้ำหน่อย นะ